สวัสดีค่ะชาวสองทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Barbie Chisa Channel นะคะ แล้วคุณก็อยู่ในช่วงเทพธิดาบาร์บี้วันนี้จะมาดูดวงนะคะให้กับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์คือผู้ที่เกิดวันที่ 23 กรกฎาคมนะคะ ถึงวันที่ 22 สิงหาคมนะคะ การอ่านเช่นเคยค่ะ เป็นการอ่าน general reading อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใคร เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงกับใครนะคะ ถ้าใครอยากที่จะให้เป็นดวงของตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะทักไลน์ ID มาดูดวงส่วนตัวกับบี้ได้นะคะ อาจจะย้ายมุมนิดนึง เพราะว่ากลับบ้านมากักตัว <laughs> ไม่ได้เป็นโควิดนะ แต่ว่าเราต้องอยู่บ้านเพื่อชาตินะคะ อย่างที่พี่บอกไปนะคะ ทุกๆคลิปว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองไม่สามารถที่มีใครสามารถที่จะ หลีกหนีกรรมได้นะคะ ดังนั้นหมั่นทำความดีก็อย่าให้ดวงอยู่เหนือตัวเรานะคะ การกระทำของเราสามารถที่จะ ควบคุมมันได้เนาะ เป็น part ความรักนะคะของคนมีคู่ มีคนคุยอยู่ part แรกนะคะ คนโสด ทั่วไปไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยอยู่ part ที่2นะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับชาวราศีสิงห์นึกถึงคนรักของคุณเอาไว้นะคะ หรือคนคุยก็ได้ อันนี้เป็น part ของคนที่มีคนดิวชัดเจนเนาะมีคู่กรณี เป็นไงบ้างคะความรักของคุณ เดือนเมษายน โอเค ใบแรกนะคะ Nine of Wands The Lover The Empress The World Ten of Wands The Sun Nine of Wands Seven of Cups King of Cups Nine of Cups เราขอขยายไพ่กันเลยนะคะ Two of Cups Nine of Pentacles Five of Swords Tower Hangman Eight of Cups Six of Wands The Moon Nine of Swords นะคะ จบด้วย Two of Wands Energy นะคะ ความรักของชาวราศีสิงห์สำหรับคนที่มีคู่นะคะ มีเกณฑ์แนวโน้มว่าจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนนะคะ เป็นคนที่ เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับเหมือนเข้ามาเป็นที่ปรึกษาค่ะ แนวโน้มมีเปอร์เซ็นต์ว่าเหมือนกับชาวราศีสิงห์คุณอาจจะ ทะเลาะค่ะทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยหรือเรื่องเราอาจจะสลับกันได้อาจจะเป็นตัวตนของเขาก็ได้นะคะ คนรักของคุณก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนมันเป็นปัญหาที่ว่าคุณกับคู่ของคุณอะทะเลาะกัน พอทะเลาะกันเนี่ยช่วงทะเลาะกันมันก็จะเป็นช่วงที่เหมือนกับแก้วมันร้าวอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะมีคนคนนี้ที่เข้ามาเขาเหมือนกับว่าตอนแรกๆคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยแบบคุยกันโดยที่แบบว่า ไม่ได้ คือคุยกันเป็นเพื่อนอะคุยกันแบบยังไม่ได้มีอะไรอาจจะแบบมีการเล่าเรื่องราวแฟนให้ฟังด้วยซ้ำว่าแบบเนี่ยแบบแฟนเราเป็นคนแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นที่ปรึกษาเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เขาคนนั้นอะคือมีความแบบเข้าอกเข้าใจคุณมากแบบ ดูเป็นคนที่แบบเอ้ยมันมีมุมบางอย่างค่ะที่มันไม่เหมือนแฟนคุณมี คือบางทีคุณกับคู่รักของคุณอาจจะทะเลาะกันด้วยความที่ไม่เข้าใจอะไรทะเลาะอะไรบางอย่างแต่ว่า คุณคนนี้เข้ามาให้คำปรึกษาของคุณตอนแรกคุณก็ไม่ได้คิดอะไรหรืออาจจะไม่ได้คุยเชิงชู้สาวเลยแต่แรกด้วยซ้ำนะคะแต่เขาอะ จะเข้ามาแบบปลอบโยนคุณเอยอะไรเอยมันอยู่ในช่วงแบบช่วงเปราะบางของความรักมันก็เลยทำให้คุณอาจจะมีเกณฑ์หวั่นไหวนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคู่รักของคุณก็ได้นะก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นฝ่ายคุณเสมอไปแต่ว่าจะเข้ามาในอารมณ์เนี้ยค่ะเข้ามาช่วยงานเอยเข้ามาด้วยความที่แบบ เข้าใจอะไรบางอย่างที่คนรักของคุณไม่มีอะนะคะเป็น The Lover ซึ่งถามว่า มันจะเป็นยังไงก็เหมือนคุยกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งแบบมันพัฒนากันโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอแบบว่าเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าคุณกับแฟนทะเลาะกันหนักๆแล้วคือมันเลยทำให้แบบว่าคุณคิดว่าเฮ้ยจะเอายังไงกับความรู้สึกนี้ดีนะคะคือแรกๆอ่ะเหมือนกับว่าไม่ได้คิดอะไรแต่พอหลังๆอ่ะมันเริ่มแบบถลำลึกไปเรื่อยๆนะคะมันแล้วแต่คู่แล้วแต่คนนะว่าแบบมันจะไปถึงขั้นไหนอาจจะถึงเป็นกิ๊กกันเลยก็ได้แบบตอนแรกก็คุยกันไม่คิดอะไรแต่ว่าพอหลังๆเนี่ยเริ่มแบบเอาและอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ที่หรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้ที่ไม่ได้บอกเขา ก็ได้ว่าแบบ ว่ามีแฟนแล้ว นะคะถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาในเรื่องของการงานอย่างเดียวนะไม่ได้เข้ามาปรึกษาเรื่องแฟนคุณอย่างเงี้ยนะคะอาจจะคุณอาจจะไม่ได้บอกเขาแล้วก็คือแบบยาวแบบเลยตามเลยอะไรเงี้ยหรือว่าถ้ามาปรึกษาเรื่องแฟนคุณอาจจะบอกว่าทะเลาะกันบ่อยดูระหองระแหงอะไรเงี้ยมันดูแบบให้ความหวังเขาไม่ก็อาจจะไปโกหกเขาด้วยซ้ำว่าเลิกกับแฟนแล้วอะไรแบบนี้นะคะมีโอกาสเป็นอย่างนั้นนะคะเข้ามาเป็นแบบตัวเลือกมากมายไม่ใช่แค่หนึ่งช้อยไม่ใช่แค่คนคนนี้นะไม่มองว่ามันมีอีกอะมีอีกนะคะอาจจะเป็นคนเก่าด้วยก็ได้มัน เหมือนมันเหมือนช้อยที่จะเข้ามานะคะ ซึ่งตอนนี้มันทำให้แบบสิ่งที่ชาวราศีสิงห์ทำเอาไว้อะค่ะ มันก็จะทำให้คุณเครียดนะคะ ไม่รู้จะเดินข้างหน้าไปยังไงนะคะ อยากที่จะ ปลีกวิเวกแบบไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ข้างหน้าดีเป็นแฮงแมนนะคะ คือตอนแรกอะก็คิดว่าคุยแล้วไม่รู้สึกอะไร แต่พอสักพักหนึ่งอะพอมันรู้สึกปุ๊บอะมันตัดไม่ได้ไง มันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่เลย กลายเป็นแบบว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ดี นะคะ ก็คือแบบหรือบางทีเราเข้าไปแบบจีบเล่นๆอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือแบบ พอสักพักหนึ่งมันเกินเลยไปแล้วพอตัดมันก็ตัดไม่ได้ มันก็เหมือนกับทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันไม่ได้มีสถานะที่ชัดเจนนะคะ แล้วคุณก็ยิ่งแบบนับวันคุณยิ่งรู้สึกดีกับคุณคนนั้น แล้วกับแฟนคุณก็มีปัญหาระหองระแหงกันด้วยนะคะ จนตอนนี้มันทำให้แบบ มันกลับตัวมันก็ไม่ทันแล้ว จะไปต่อมันก็ไม่ได้ เพราะว่าคุณยังมีคนของคุณอีก นะคะ หรือไม่เรื่องราวจะสลับกันก็ได้ คนรักของคุณทำแบบนี้ก็ได้นะคะ เรามาดูไพ่ขยาย กันที่ตัวตนของคุณเลยดีกว่า ว่าสถานการณ์ครั้งนี้ตัวตนของคุณเป็นไพ่อะไร Five of Cups เนี่ยรู้สึกลำบากใจ นะก็ยังไม่มีสถานะจริงๆแล้วที่จริงๆแล้วคุณบางทีบางครั้งคุณก็อยากที่จะไป หาคนใหม่เลยด้วยซ้ำแต่ว่าแบบสุดท้ายแล้วมันติดกันที่สถานะคือเหมือนเขาอะเติมเต็มทุกอย่างให้คุณยกเว้นสถานะนะคะ อันนี้นะคะเรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้ถ้าเกิดคุณมีคนคุยนะคะเขาอาจจะทำแบบนี้กับคุณทำให้แบบว่ารู้สึกว่าเหมือนคุณเป็นที่ปรึกษาก็ได้อันนี้แบบเราอาจจะสลับกันได้เนอะเขาอาจจะแบบมาคุยกับคุณแล้วก็มา แบบอย่างเงี้ยให้ความหวังคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสุดท้ายแล้วมันยังไม่มีสถานะซึ่งกันและกัน มันไม่สามารถที่จะให้สถานะได้เพราะว่า justice เข้ามาสุดท้ายแล้ว มันยังมีอีกคนนึงอะความถูกต้องอะมันยังไม่สามารถที่จะ move คือเหมือนความสัมพันธ์อะความรู้สึกของคนสองคนอะมันไปไกลแล้วอะค่ะแต่ว่าสถานะมันหยุดนิ่งมันได้แค่นี้อะนะคะมันยังทำอะไรได้ไม่มากกว่านี้มาดูที่ตัวตนของเขาความคิดของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย Emperor Date เขาก็อยากที่จะให้คุณเห็น คุณค่าของเขาเขาก็พร้อมที่จะสู้นะ จริงๆเขาก็รอคอยการตัดสินใจของคุณอยู่ซึ่งมันนานมากๆจริงๆถามว่าเขาไปไหมพี่มองว่าเขายังไม่ไปเขายังไม่ไป <laughs> ยังไม่ไปนะคะคือเขาค่อนข้างมั่นคงกับคุณมากๆมันทำให้คุณรู้สึกลำบากใจเพราะว่าคนนึงก็ดีอีกคนนึงก็เสียดายนะรักอีกคนนึงอีกคนนึงก็ แบบรักเหมือนกันเขาก็ยังรอคอยอยู่เหมือนเดิมแล้วเขาก็พยายามที่จะทำความดีกับคุณทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะเข้ามาพิจิตใจของคุณ ดูสถานการณ์แนวโน้มในอนาคตหน่อยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง Your Fortune Magician สุดท้ายแล้วอะค่ะไม่มองว่ารักครั้งนี้มันต้องเลือก สุดท้ายแล้วมันต้องมีคนใดคนหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะที่จะต้องออกจากความสัมพันธ์นี้ซึ่งบี้ไม่สามารถที่จะไปตัดสินใจได้นะคะ ว่าคุณจะเลือกใครชาวราศีมีนมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่พี่บอกมองว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ต้องออกจากความสัมพันธ์นี้ค่ะสุดท้ายมันต้องมีคนเจ็บอ่ะ แนวโน้มสถานการณ์นี้เดี๋ยวพี่ดูให้ก็ได้ว่า จะเป็นคนที่มาก่อนหรือมาหลังมาก่อนเป็นไงบ้าง มาหลัง มันไม่ได้ confirm เพราะว่าอุ๊ย อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคนที่มาก่อนอาจจะจับได้แล้วก็อาจจะรับความจริงไม่ได้ มีแนวโน้มนะคะอันนี้เป็นแค่แนวโน้มนะเพราะทุกคู่ไม่เหมือนกัน มีแนวโน้มแล้วก็ไม่ใช่ดวงส่วนตัวด้วยมีแนวโน้มว่าคุณ สุดท้ายแล้วจะคนที่มาใหม่จะได้คบกัน มีแนวโน้มว่าคนเก่าสุดท้ายจะ รู้นะคะไปรู้ว่า เหมือนแฟนอะ คนที่มาก่อนนั่นแหละค่ะคนที่เป็นคู่ครองของคุณอยู่แล้วหรือว่า ตัวคุณเองก็ได้ที่แบบโดนหลอกอะไรเงี้ยคือจะไปรู้ว่าโอเคเขามีอีกคนนึงที่คุย แล้วเข้ากันได้ดีด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ยอมตัดใครสักที ดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะ คนที่มาก่อนนะคะคนที่คบกันอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเลือกที่จะ หันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้เพราะว่ารับความจริงไม่ได้นะคะว่าแบบ สุดท้ายแล้วเขาโกหกเราเขาไม่จริงใจกับเราอะไรแบบนี้นะคะเป็นแนวโน้มนั้นได้ค่ะแต่ว่าบี้บอกเลยว่าสงครามครั้งนี้มันต้องมีคนแพ้นะคะมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยแหละที่เป็นฝ่ายเสียใจนะคะแต่ว่าแนวโน้มที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายที่มาก่อนนะคะที่คบกันก่อน อาจจะรู้เองหรือว่าคุณอาจจะเลือกคนที่มาทีหลังอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณรู้สึกว่าเขาเข้าใจคุณมากกว่านะคะแล้วก็สามารถที่จะเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่คุณกับคนรักของคุณแบบว่าขาดหายกันไปอาจจะทะเลาะกันบ่อยหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไปกันไม่รอดนะคะก็เลยทำให้เป็นเหตุการณ์ที่ มันต้องเลือก คนที่เข้ามาใหม่นะคะ มาขอดูสถานการณ์ของคนโสด ความรักของคนโสดจะเป็น ยังไงบ้าง คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ Six of Wands Knight of Cups Hangman Ace of Pentacles The Emperor Knight of Pentacles Justice King of Cups Ten of Wands จบด้วย Page of Wands ต่อไปนะคะเป็น ไพ่ใบเล็กขยาย King of Wands Chariot Seven of Swords Four of Swords Knight of Swords The Fool Two of Swords นะคะ King of Wands Hierophant แล้วก็จบด้วย King of Pentacles สถานการณ์นะคะ ก็ ของคุณ ความรักของคนโสดนะคะ มันน่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องราวที่ทำให้คุณลำบากใจเกิดขึ้นนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่ว่า สองทางอีกเหมือนเดิม คล้ายๆกับคนที่มีคู่นะคะ ก็คุณอาจจะไปจับได้ค่ะว่า คนที่คุณคุยหรือคนที่คุณดิวอยู่เนี่ย เขาอาจจะโกหกอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ ทำให้แบบว่าคุณรู้สึกว่าเป็นแฮงแมนอย่างเงี้ย เขา น่าจะมีสองคนสองทาง หรือว่าเขาโกหกบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่านี่มองว่า energy ยังไงก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่มีอีกคนนึง อยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยคิดว่า จะทำยังไงต่อไปดีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วก็รู้สึกลำบากใจหนักอกหนักใจมาก แต่ว่าพี่มองว่ายังไงคุณก็เลือกที่จะออกมานะคะ เพราะว่าไพ่จุดจบของอนาคตเนี่ยมันเป็น The Fool มันเป็น The Fool แล้วก็เป็น Knight of Pentacles ก็คือการที่เลือกที่จะเดินออกมาเหมือน The Fool อะค่ะ ออกมาเพื่อที่จะแบบ ดูแนวโน้มในอนาคตว่าจะยังไงต่อไปแบบ สามารถที่จะออกมาทั้งที่ ไม่สนใจแล้วว่า ข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอะคะแต่คุณเลือกที่จะออกมาเพราะว่า คนคนนี้ค่ะเขา ได้ตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะเอายังไงเอากับแบบว่าจะเลือกใครดี ส่วนคุณก็รู้สึกว่ามันเป็น justice justice ก็คือเหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันไม่ได้ความยุติธรรม ดังนั้นเนี่ยคุณก็เลยรู้สึกว่า ในเมื่อเขาแบบ ไม่ยุติธรรมกับเรา เราก็เลือกที่จะออกไปดีกว่า เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณเห็นคุณค่าของตัวเอง คุณไม่อยากที่จะเป็นตัวสำรองของใคร คุณไม่อยากโดนคนคนนี้โกหก คุณรู้สึกว่าถ้าคนคนนี้แค่นี้แบบยังโกหกเราเลยอะ คือยังไงถ้าเธอโกหกเราวันนี้ยังไงแบบว่าในอนาคตเธอเป็นแฟนกับเรายังไงเธอก็โกหกเราอยู่ดีนะ คุณเลือกที่จะปลงปล่อยวางแล้วก็หันไปโฟกัสเรื่องอื่นนะคะ คุณเลือกที่จะออกมากับความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ เขาปิดบังซ่อนเร้นแล้วก็น่าจะไม่พูดความจริงกับคุณ แต่ตอนนี้คุณยังเป็นแฮงแมนอยู่ จริงๆแล้วคุณอาจจะออกมาแต่ว่าความรู้สึกของคุณอะยังนิ่งอยู่นะคะ คุณเลือกที่จะนิ่ง รอดูว่าเขาจะโกหกอะไรคุณต่อไปตอนนี้มันอาจจะเป็น energy ที่แบบว่าคุณยังรู้สึกสับสนอยู่ แต่ว่าต่อไปนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะตัดสินใจได้เอง แล้วบี้เชื่อว่าคุณจะเดินออกมานะคะ มาดูตัวตนของคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย ใช่ตัวตนของคุณเดินออกมาค่ะ คุณเดินออกมาเห็นไหม คุณเลือกทางที่ถูกต้อง คุณเลือกอีกไม้หนึ่งคุณเลือกที่จะหันหลังให้เขา คุณเลือกอนาคต คุณเลือกคนที่เขาพร้อมที่จะรักคุณจริงๆ ตัวตนของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย คุณเลือกที่จะเดินออกมาจริงๆด้วยต่อให้ ในอนาคตจะเป็นยังไง ตัวตนของเขาหรอ จริงๆเขาก็ไม่ยอมปล่อยใครเลยอะค่ะ เขาก็ยังมีคนคุยของเขาอยู่ ต่อให้คุยไม่ชัดเจน เขาก็ยังเลือกที่จะคุยเยอะๆอยู่นะ ดังนั้นเนี่ยก็เหมือนเดิมค่ะ สงครามนี้มันต้องจบค่ะ มันต้องมีคนที่จะเดินออกไป ขอไพ่แนะนำนิดนึงค่ะ ยังไงเรื่องนี้มันต้องจบค่ะ บี้มองว่าคุณจะเดินออกมา แต่ว่าคุณจะเดินออกมาแบบ นี้ค่ะ ใช่ คุณเดินออกมาแน่นอน ชาวราศีสิงห์ คุณเดินออกมาแน่นอน คุณจะเดินออกมาอย่างช้า เพราะว่าคุณยังเป็นแฮงแมนอยู่ใช่ไหม คุณจะเดินออกมาแบบอย่างช้าๆ แต่ว่าคุณจะค่อยๆเดินออกมา แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเอง คุณจะเดินออกมาด้วยความแบบ ลำบากใจ ด้วยความแบบ เหมือนกับคนที่ยังรักคนบางคนอยู่แล้วจะต้องออกมาด้วยความที่จะเป็น justice ก็คือด้วยความยุติธรรม คือเขาไม่รักเรา ในเมื่อเขาไม่รักเรา เขาก็เดิน เราก็ต้องเดินออกมาอะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะเป็นฟีลนี้คุณจะรู้สึกประมาณนี้ว่า ในเมื่อคนคนนึงแบบว่าไม่เห็นค่าเรา ในเมื่อคนคนนึงไม่รักเรา เราก็แค่เดินออกมานะคะ แล้วบี้เชื่อว่าคุณทำได้แน่นอนนะ โอเค นอกจากนั้นไม่มีอะไรมากแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะสำหรับชาวสองที่เข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้บี้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูส่วนตัวก็สามารถ ทักไลน์มาดูส่วนตัวได้นะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์ด้านล่างบี้จะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้คุณ เจอความรักที่ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ